I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.
คนเยอะมาก ไม่รู้จะถ่ายใครถ่ายเมียตัวเองแล้วกัน เราไม่ดังนะครับ นี่ฮะ อันนี้คนดังเหรออันนั้นคนไม่ดังใช่ไหม เด็กขอถ่ายรูปเยอะมากทุกคน ก็ไม่รู้จะบอกยังไงดีนะครับเยอะจริงๆนะดูดิ อันนี้คือครบแก๊งเขาแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายเขานะครับเพราะว่า คนเยอะมากนะครับน้องๆมารอถ่ายรูปเขาเยอะมากนะครับไม่รู้จะพูดยังไงดี เสียตีนะครับก็มาแล้วนะครับถามพี่เอื้องบอกว่ารถพัง นะครับรถมาไม่ถึงฝันนะครับ เขาเรียกว่าอะไรวิกเตอร์แกนะครับมาไม่ถึงฝัน นี่โอ้โหคนเยอะนะครับคนเยอะมาจองแพกันนะครับ คึกคืนมากนะครับทุกคน โอ้เดี๋ยวให้ดูรถเลยค่ะนะครับไปดูรถดีกว่าว่ามีคันไหนเฟี้ยวบ้างนะ ครับ ดู ไอ้เฟี้ยวแถวนี้ไม่เฟี้ยวเท่าคันนี้คันนี้แม่งสุดจัด นี่ดูนี่ โอ้โหเชี่ยมึงไม่ใส่อะไรมาเลยอ่ะดูดิ เกินนะครับสุดยอดนะครับ มันไม่ใส่อะไรมาเลยนะทุกคนนะ แต่มาดูฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้ส่วนใหญ่จะเป็น110ใบนะครับ110ใบเยอะมากนะ นี่110ใบ110ใบ โอ้คันนี้เห็นใน TikTok อยู่ เห็นใน TikTok อยู่นะครับ MSX นะครับนี่โอ้โห เป็นไงอู้ท่ออะไรวะนี่เฮ้ย อันนี้คือเดินมาอย่างนี้เลยนะ นี่ท่อรถกระบะเปล่าวะ
Nope.
ไอ้เชี่ยโอ้ไม่เห็นใครแต่งสไตล์นี้คือนานมากแล้วนะทุกคน เนี่ยคือมันเป็นสไตล์แบบเขาเรียกว่าอะไรวะมินิไบค์อ่ะ นะครับ
Okay.
มินิไบค์ แบบยุคก่อนๆอ่ะปี2014 15อะไรประมาณนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับโอ้โหดูดิ ล้อไม่มีเบรกด้วย โคตรเฟี้ยวมากับไปรุ่นนี่ดูดิ อยู่นั่นก็เป็น110นะครับ นี่ เฟี้ยวเลยนะครับอันนี้คือกลุ่มพี่โอมนะครับโอมสายคิว บิดหมดปอกทอกระจุยกระจายนะครับไม่รู้ถูกเปล่า นี่ โหเดี๋ยวเขาไปดูเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเดินกลับมา อันนี้คือ รถน้องๆที่เขามานะครับ โอ้ยคันนี้มึงแดงมาเลยว่ะเฮ้ยดูดิ ว้า เบรกหลังไม่มีนะครับทรงเชงทรงเชงทรงเชง เบรกหลังไม่มีนะครับเบรกหลังต้องไม่ใส่นะ <laughs> นะครับนี่โอ้โห เดินเดินเดินไปก่อน สะดุดตากลุ่มหนึ่งว่ะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อน แม่งม่วงมา 3-4 คันเลยเว้ยเฮ้ย นี่ โอ้โห นี่คันนี้มันต้องคันนี้ทุกคน นี่ เป็นไงโอ้โหล้อเซียนไอ้สัตว์ ล้อเซียนนะมึง นี่ไม่ต่ำกว่าคู่ละ 2,900 นะครับโอ้โหเย็ดแค่โคตรสุด ดูดิ โอ้โหยังเฟี้ยว สุดๆม่วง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  <laughs> ไม่รู้จะม่วงไปไหนนะเยอะมากนะครับมีแต่สีม่วงนะ บางคนก็มากับผู้ปกครองนะครับทุกคนอันนี้เป็น X Max ดู X Max นะครับสวยนะคลีนๆเลยนะครับ ไปหาถ่ายดูเรื่อยๆกันนะ อุ้ยสวยสวยสวย สวยว่ะทุกคนดูดิ อันนี้ X Max อันนี้เคลียร์ ท่อกระดกนะครับโอ้โหดูฝาเครื่องดิ ดูฝาเครื่องดูฝาเครื่อง เฟี้ยวเกินโอ้โหน็อตไทเทหมดเลยอะ ดู ชุดหน้า แท้นะครับเนี่ย แท้นะครับโอ้โหแจ่มมากแจ่มมาก อันนี้เป็น X Max นะครับ300นะครับ ดูดิ เก็บน็อต อันนี้ clean clean เลยนะ clean clean สวยๆเลยนะครับอันนี้เป็น650 S อันนี้ 650R นะครับ ท่อไดโบนะครับเก็บน็อตทองทั้งคันเลย ว้า อันนี้100 โลพาบิน <laughs> กลุ่มคอมพิวอะไรไม่ชื่ออะไรไม่รู้แล้วผมลืมแล้วนะครับ ดูโอ้โหแกขี่ KR มาแหละผมไม่แน่ใจนะ นี่ เยอะมากนะครับเดี๋ยวค่อยไปสัมภาษณ์ ทีละคนแล้วกันนะครับว่ามาจากไหนกันบ้างนะ นี่นะครับ เจอกลุ่มนางฟ้าทุกคน เจอกลุ่มนางฟ้า นี่นี่นี่โอ้โหสาวๆเยอะมากทุกคนดูดิ สาวๆเยอะมากนะครับ ไปเดินกลับก่อนพูดไม่ไหวร้อนร้อนมากทุกคน ร้อนจริงๆ โอ้ ร้อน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  ถอดง่ายถอดง่าย โอ้โหดูดิ โคตรแจ่ม เยอะมากเยอะมาก น้องๆเยอะมากนะทุกคนนะ <laughs> อันนี้ถึงขั้นถอดท่อมาเลยวะ <laughs> เธอถอดท่อมาถืออะไรอยู่ตรงนี้วะ โหดูดิ สาวๆเพียบบอกเลยแล้วแฟนกูไปไหนวะเนี่ย หาแฟนตัวเองไม่เจอ ชิบหายการช่างแล้วไง นู่น อยู่นู่นยืนทำอะไรอยู่ตรงโน้น โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ได้เวลาของเราแล้วขออนุญาตลงไปถามเสียตีก่อน เพราะว่าเราไม่ได้เจอกัน เลย <laughs> ว่าจะขอไปถ่ายแกก็โอ้โหน้องๆขอถ่ายรูปแกเยอะมากนะทุกคนนะ ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะเยอะเยอะมากนะ จะลงมาถ่ายแกก็ขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยนะครับนี่ ตัวจริงนะตัวจริงๆ ตัวจริงๆแหละก็ตัวจริงนั่นแหละเนาะจะให้ว่ายังไงดีเนาะ ผม ไม่ได้ใส่ไมค์แล้วนะครับเพราะตอนแรกใส่ไมค์มามันเหมือนเสียงมันแตกนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงดีเนาะ เสียงมันแตกนั่นแหละนะครับเดี๋ยวพามาดูรถโกนิวก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับ นี่คันเขียวของโกนิว นี่ โอ้โหคันนี้ที่บอกว่าล้มนะครับ ดูดิ ท่อนี่บุบหมดแล้ว หนูลำลูกกาหรือเปล่า หนูไทยแลนด์นะครับ คันนี้ดู เห็นปั้นมาตั้งแต่โน่นแหละนะครับอันนี้จำไม่ได้นะอันนี้รถใครก็ไม่รู้รถแบงค์เล็กหรือเปล่านะครับดู นี่ข้างล่างกันนี่ ไม่รู้จะไปไหนโอ้คนเยอะมาก เยอะมากนะ
ไม่ไหวแล้วเจ็บคอ
โอ้โห
แหกปากถ่ายรูปอยู่เนี่ยมั้งครับ
<laughs>
เจ็บคอมากครับเจ็บคอมาก
โอ้โหดูดินะครับ เดี๋ยวไปถ่ายแบงค์เล็กก่อน นะ ดูดินะครับ นี่ โอ้โหอันนี้เยอะมาก อันนี้ เป็นยังไงครับวันนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกินไปหัวหน้า <laughs> เกินไปหัวหน้า <coughs> เป็นยังไงครับวันนี้
สนุกดี เดี๋ยวน่าจะมีตำรวจเขาก็ต้อนรับนะ
สนุกดี อืมใช่
ตำรวจเขามาเขาบอกว่า อย่าให้มีเรื่องกันเขาบอกว่าคนที่ว่าจัดอะฝากดูแลหน่อย
อืม ครับ
อย่าให้มีเรื่องกันก็ขี่เข้าออกก็ขอให้เบาๆ
อ่า
ซึ่งบอกแล้วว่า คือถ้าใครมาแบบอย่างเช่นวันเนี้ยก็จะมีคนไปออกตัวบนสันเขื่อนใช่ไหม
ใช่นี่
ใช่แต่เข้าใจว่าตรงเนี้ยมันห่างไกลแหละแต่ว่ามันก็ไม่สมควรเนาะเรามาเที่ยวกันอะไรเงี้ย
โอ้ อืม ใช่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 มาเที่ยว
คือชาวบ้านเขาก็โอเค
จิ
เนาะชาวบ้านโอเคตำรวจโอเคก็โอเคอย่างนี้น่าจัด
อืม อืมใช่
ได้น่าจัดเดี๋ยววันหลังน่าจะไม่ที่เดิมก็ที่ใหม่
อืม
ค่อยว่ากันอีกที
เนาะก็
แม่นบอ
ครับ
เกินคาดนะวันนี้เกินคาดนะครับคนเยอะมากนะดู อันนี้คือชอบแจมตลอดเลยนะไม่เป็นไรนะครับ
ฟัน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 
โอ้ นี่สองคันนะครับ
รอบหน้าเราจะไปที่ไหน
โอ้โห
ดาวอังคาร
นี่
ดาวอังคาร
ขออนุญาตถ่ายนิดนึงโอ้โหตัวจริงผมเพิ่งเห็นครั้งแรก
จ้ะ ใช่เหรอ
ใช่ครั้งแรกเลยผมเพิ่งมาเพราะว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาจะว่าจะมาแต่ไม่มีโอกาสเลย
เพิ่งจัดครั้งแรกกัน3 คนพี่ตีแล้วก็
อ่า
ผมแล้วก็โกนิว
ครับ อืม
ไม่รู้ว่าจะไปจัดที่ไหนต่อ
ก็ฝากติดตามอีกทีนึง
ฝากติดตามแต่ไม่รู้ว่าคนเยอะเปล่าผมไม่รู้เหมือนกัน
เนาะ แต่เกินคาดไหมวันนี้ เกินคาดนะครับคนเยอะมากนะ
เยอะไหมพี่
ข้างนอกเต็มเลยข้างนอกเต็มมาข้างในตอนที่ผมลงมาครั้งแรกนะคนมุงอยู่ตรงเนี้ยผมคิดว่าเขาทำอะไรกัน <laughs> โอ้เยอะมากนะครับโอ้โหไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับ อันนี้คือรถของโกนิวนะครับ2 คันคันนั้นใช่ไหมโกนิว
ไหน
คันขาวอ่ะ
ใช่ครับเอ้ยไม่ใช่เอ้ยรถพี่แบงค์อันนั้นอ่ะ
อันนี้รถ ของเบงเล็กอ่ะ
คนนิ้วสองคันรถผมคันหนึ่ง
โอ้โหดูเดี๋ยวค่อยไปถ่ายอีกทีนึง ขอ ครับผมเดี๋ยวค่อยไปถ่ายอีกทีนึงเดี๋ยวผมขอไปหาเซตีก่อนครับผมเดี๋ยวแวะมาอีกทีนึง <laughs> ข้ามฝั่งมาเลย ขออนุญาตครับพี่ตีสวัสดีครับ
ครับหัวหน้า
โอ้ย
เกินไปหัวหน้า
เกินไปหัวหน้า วันนี้ได้เจอกันตัวจริงๆเลย
ครับผมหอนแห้งหมดเนี่ย
นะครับ คนเยอะพี่
แน่นเปี้ยเลย
ตัวปลอมโอ้ยเห็นแต่ใน TikTok
แล้วที่ผ่านมาเห็นตัวปลอม บ่คือตาดีแท้เห็นอยู่ใส่อี
เห็นแต่ใน TikTok
บ่
เปิดเบื้องตลอดครับเปิดมาอย่างไหนก็เห็นเปิดมาอย่างไหนก็เห็น
บ่ บ่ขอบคุณหลายเด้อหัวหน้า
ครับผมติดตาม รู้สึกยังไงพี่มือนี่
ฮะรู้สึกว่าดีใจแล้วก็รู้สึกปลื้มมากที่แฟนคลับมารอเยอะมากมายเลย
เยอะเยอะนะ
เยอะมากๆไม่รู้ว่ากี่พันคนเมื่อกี้ตำรวจก็มาด้วยตำรวจ
เนาะ ใช่
มาบอกว่าเราเป็น คนสาธารณะแล้วต้องดูแลน้องๆนะอย่าให้น้องขับรถแรงในหมู่บ้านหรือว่าเวลาขับรถอย่าจับกลุ่มกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะให้ดูแลความสงบด้วยตำรวจแกก็ฝากมาแต่
ครับ อืม เนาะ
รู้สึกดีที่ตำรวจแกเข้าใจ เพราะว่าเรามากระตุ้นเศรษฐกิจให้มันดีขึ้นให้
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ฟื้นฟูเศรษฐกิจให้มันดีขึ้น
ใช่ใช่ครับ
พ่อค้าแม่ขายก็จะได้มีรายได้ขึ้นมา
เนาะ
นั่นแหละก็เลยรู้สึกดี
นี่ วันนี้เอาเสื้อมา
เอาเสื้อมาจำหน่ายให้ FC แฟนคลับที่เขาอยาก
อ๋อนี่ถ้าใครอยากได้เสื้อก็
ใช่
มาถ้าใครมาที่นี่ก็อันนี้ได้นะครับ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวให้พี่ดี
ครับผมขอบคุณครับ
ถ่าย ครับผม อ่ะครับกล้อง